เมื่อแก่ลงไปแล้วเนี่ย ก็มีแต่โรคแต่ภัย เป็นหน้าที่ระหว่างโรคกับร่างกาย ที่จะต้องทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน อันนี้นี่ก็เป็นสัจธรรม ที่สัตว์โลกหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นนี่ก็คือเป็นความเป็นจริง ฉะนั้นเราเอาตัวนั้นมาเนี่ยก็ทำให้เกิดความรู้สึกพร้อมขึ้นมาว่า โอ้ ชีวิตของสัตว์โลกเนี่ย ถ้าหลงโลกหลงสงสารแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งเลย ฉะนั้นเมื่อดีๆพระพุทธเจ้าจึงให้เราปฏิบัติเสีย หาที่พึ่งไว้เสีย เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะได้มีที่พึ่ง เนี่ยเพราะว่าสังขารเนี่ย วันใดวันหนึ่งก็จะต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็แสดงภาพปรากฏให้เราเห็นชัด ในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยกับสังขารที่แก่ชรา